สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีจริงๆนะครับที่เราได้รวมตัวกัน นะครับนับเป็นก้าวแรกของประชาชนที่รวมตัวกันอย่างเป็นทางการ ผมเองก็อยากไปร่วมด้วยจริงๆครับแต่ว่ามันมีอุปสรรคนะถ้าไปได้เนี่ยผมรับรองผมอยู่ที่นั่นแล้วในเวลานี้นะครับ อยากจะแสดงความคิดเห็นร่วมด้วยแต่เมื่อไปไม่ได้ก็อยากจะส่งเป็นคลิปมาแบบนี้นะครับส่งให้ท่าน ผู้ร่วมประชุมทุกท่านได้นำความคิดผมไปประกอบ นะครับเผื่อจะ เป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อย นะครับ ในมุมมองผมในการรวมตัวครั้งนี้มีความสำคัญมากและนับเป็นก้าวแรกของประชาชนนะครับเพราะผมมองว่าประชาธิปไตยของไทยนั้นที่มันไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยเสียทีก็เพราะว่าประชาชนไม่มีอำนาจ ที่ไม่มีอำนาจเพราะขาดการประสานเครือข่าย นะครับแพ็กกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้80 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประชาธิปไตยของไทยมันไม่ไปไหนสักทีเพราะเกิดการแย่งอำนาจขึ้นมาจากเจ้าของอันไม่ชอบธรรม ซึ่งเจ้าของที่ชอบธรรมนั้นไม่มีโอกาสได้เข้าไป มีส่วนเหมือน นักมวยชิงแชมป์บนเวทีนะฮะประชาชนเป็นแค่กองเชียร์อยู่ข้างล่างข้างบนก็เป็นการชกกันแย่งนะอำนาจซึ่งไม่ใช่ของตัวเองอะนะบนเวที ในอดีตก็ตั้งแต่ทหารนะครับ กับกลุ่มชนชั้นสูงหรือกลุ่มอำมาตย์ นะครับก็ชกกันแย่งอำนาจกันไปมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จอมพลปมาจอมพลสฤษดิ์ ก็แย่งอำนาจกันไปมาระหว่างอำมาตย์กับทหาร ในที่สุด 14 ตุลาก็มีประชาชนขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะคือขบวนการนักศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นเห็นไหมฮะพอมีประชาชนเข้ามาประชาธิปไตยก็เดินหน้า นะครับแต่ในที่สุดก็ถูกสลายไปด้วยความเจ้าเล่ห์นะฮะ ของอำมาตย์บ้านเราเนี่ยนะครับ ในที่สุด ก็ประชาชนสลายไปนะหลังจากนั้นก็ยังก้าวหน้านะคือคืบหน้าก็มีพรรคการเมืองขึ้นมานะครับเกิดพรรคการเมืองอะไรต่างๆขึ้นมาก็แย่งอำนาจกันบนเวทีต่อไปซึ่งแน่นอนนะ ถึงตรงนั้นแล้วประชาชนก็ยังอยู่เป็น กองเชียร์อยู่ข้างล่างเวทีนะฮะ คือนักมวยที่ไม่ได้ขึ้นชกนี่มันคงจะไม่มีโอกาสได้แชมป์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ประชาธิปไตยบ้านเราเติบโตอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนจริงๆประชาชนต้องรวมตัวขึ้นมาเป็นองค์กร นะครับเพื่อจะได้มีสิทธิ์ขึ้นชกบนเวที คือผมมองประชาชนเนี่ยก็เหมือนกับเม็ดทรายนะบนชายหาดเนี่ยนะครับ คือถ้ามีจำนวนมากนะฮะมีจำนวนมากถ้าเราไม่ประสานเครือข่ายไม่มีน้ำเข้าไปหยอดนะครับก็ไม่สามารถจะปั้นเป็นก้อนได้ เป็นเม็ดทรายแตกร่วนใช้อะไรไม่ได้นะครับ จะสังเกตว่าพอเอาน้ำไปใส่นะฮะ เขาสามารถปั้นขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเมืองเป็น sculpture ใหญ่โตโอฬารสวยงาม หรือแม้กระทั่งจะปั้นเป็นก้อนนะฮะตากแดดให้แข็งกับปาหัวใครก็แตกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าปัญหาของประชาธิปไตยบ้านเราก็คือประชาชนนั้นขาดอำนาจ ที่ขาดอำนาจก็เพราะขาดการประสานเครือข่าย ประชาชนมีจำนวนมากครับเป็นพลังที่แท้จริงนะครับแต่จุดอ่อนของเราก็คือมีจำนวนมากนี่แหละครับทำให้ประสานเครือข่ายได้ลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มแล้วนะครับเป็นจุดเริ่มต้นเป็นก้าวแรกอันสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ นะฮะอำนาจอธิปไตยมันคงไม่ได้มาด้วยใครมาใส่พานให้ถวายแล้วนะครับประชาชนต้องร่วมกันแล้วก็ขึ้นไปชกบนเวทีด้วยกัน นะครับโดยการร่วมตัวกันเป็นองค์กรแบบนี้นี่จุดเริ่มต้น และพอเรารวมตัวกันแล้วอำนาจประชาชนนี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับยิ่งใหญ่เหลือเกินจนอำนาจอื่นๆนี่ไม่อาจจะสามารถจะทัดทานได้นะครับไม่มีทางเลยเพราะเราเป็นอำนาจโดยธรรมชาติ เป็นอำนาจทางการเมืองที่ชอบธรรมและธรรมชาติที่สุด นะครับ การรวมตัวกันวันนี้จะเป็นก้าวแรกครับนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็เรื่องประชามติ นะฮะซึ่งวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์ออกมาแล้วนะครับ รัฐธรรมนูญปี58ซึ่งเป็นฉบับที่ถอยหลังลงคลอง วันนี้รัฐธรรมนูญของนายบวรศักดิ์นะครับล้าหลังกว่ารัฐธรรมนูญของพม่าฉบับปี 2008 อีกนะ คือรัฐธรรมนูญฉบับพม่าในเวลานี้ที่เขาใช้อยู่เนี่ยนะฮะ ก็ ประชาชนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์มีเสียงอยู่ในสภาเนี่ยถึง 75% ถึงแม้จะมีทหารแจมสัก 25 นะครับก็ยังไม่เป็นปัญหา แต่สำหรับรัฐธรรมนูญนายบวรศักดิ์ขณะนี้นะครับเขียนออกมาอ่านปุ๊บปั๊บเนี่ยเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มอำมาตย์กลุ่มขั้วอำนาจตั้งตัวเป็นอภิ รัฐบาลขึ้นมาอยู่เหนือรัฐบาลที่มาจากคะแนนเสียงของประชาชนผมพูดง่ายๆว่า สรุปเลยก็แล้วกันรัฐธรรมนูญนายบวรศักดิ์เนี่ยของพม่านะฮะของพม่าประชาชนเนี่ยเขามีสิทธิ์มีเสียงอยู่ในสภา 75 มาจากทหารซะ25แต่ของไทยเนี่ยนะฮะ มาจากอำมาตย์75แล้วก็ประชาชน มีโอกาส อำนาจในอำนาจอธิปไตยแค่ 25% นี่ของนายบวรศักดิ์เพราะนั้น ที่บอกว่าจะปฏิรูปเนี่ยนะฮะผมต้องถามนายสุเทพเหมือนกันว่าจะปฏิรูปไปไหน คือคุณจะปฏิรูปไปเกาหลีเหนือกันใช่ไหมฮะก็จะได้รู้บอกมาอย่างนั้นเราจะได้ไม่เอา ในที่สุดคำตอบมันก็ออกมานะฮะและมันก็อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราอ่านแล้วก็เห็นแล้วว่า เส้นทางที่คุณกำลังจะปฏิรูปไปนั้นมันคือการสวนทางกับพม่าพม่าเขาเจริญเติบโตจากเผด็จการไปสู่ประชาธิปไตยขึ้นไปเรื่อยๆ ของเราเนี่ยจากประชาธิปไตยนะฮะสูงสุดในปี 2475 ไล่ลงมาเหลือครึ่งใบนะแล้วขณะนี้กำลังจะไล่ลงไปนะเหลือแค่ 75เหลือแค่ 25% และสุดท้ายในที่สุดก็คือสภาเดียวใช่ไหมฮะสภาคอมมิวนิสต์ ใช่ไหมคุณกำลังจะไล่ไปแบบนี้ใช่ไหมฮะสุเทพ นะเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำลายนะกลไกการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแทบทั้งหมดพรรคการเมืองทั้งหลายก็นะฮะวันนี้ก็ รับทราบสภาพตัวเองนะว่าทิศทางของปปส.นั้น มันไม่ใช่แค่ทำลาย อำนาจประชาชนแต่มันทำลายพรรคการเมืองนะครับซึ่งเป็นตัวกลางของอำนาจประชาชน ทั้งสิ้นทั้งหมดทิศทางที่จะเดินไปก็คือการรวมศูนย์อำนาจเอาไว้ที่เดียว นั่นก็คือระบบ เผด็จการคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับในที่สุดผมมองอย่างนั้น นะครับส่วนพี่น้องในอเมริกาจะมีส่วนร่วมอย่างไรนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรณรงค์เรื่องของการ no vote ประชามติ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 10 มกราคมแต่หลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านหรือไม่ผ่านผมก็ไม่รู้นะวันที่ 7 เนี่ย ผ่านวันที่ 7 ไปแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากนี้ผมเชื่อว่ามีเหตุการณ์ที่มันจะ ความขัดแย้งเนี่ยค่อนข้างทวีสูงขึ้นเรื่อยๆ ประยุทธ์จะอยู่ถึงวันที่ 10 หรือไม่ นะฮะไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามันอยู่ถึงวันที่ 10 จริงๆนะฮะก็ขอให้พลังประชาชนที่ประสานเครือข่ายนี้แสดงอำนาจของประชาชนให้เห็นด้วยการ โหวตโนในประชามติ ไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยพร้อมเพรียงกัน และให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงสุดนะครับเพื่อเป็นการแสดงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้ นะครับให้รัฐบาลทรราชได้เห็นตัวเองว่ามันไม่ได้เป็นที่ต้องการของประชาชนและต้องออกไปนะครับเพราะฉะนั้นประยุทธ์เนี่ยผมไม่อายุความ นะไกลสุดคือ 10 มกราคมเท่านั้นแหละ นะครับถ้าประชาชนร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับ พี่น้องอเมริกานะครับอาจจะมีส่วนร่วมอันหนึ่งคือระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 7 นี้นะที่จะถึงเนี่ย7 กันยาจนถึงวันที่ 10 มกราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ จะมีความขัดแย้งความขัดแย้งอันหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือเรื่องของ ท่าทีของอเมริกาที่จะ ทำกับไทย นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในปีหน้าเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับซึ่งพรรคเดโมแครตก็คงจะต้องฟังความคิดเห็นของคนไทยที่อยู่ในอเมริกาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีถ้าท่านแสดงความคิดเห็นนะฮะ หรือแสดงรวมตัวกันแล้วก็แสดงพลังนะครับว่าคนไทยในอเมริกานั้นส่วนใหญ่แล้ว ต้องการให้มีท่าทีของอเมริกาอย่างไรกับประเทศไทย ผมว่าก็จะมีผลนะฮะ เยอะเลยแล้วครับถ้าอเมริกา ร่วมด้วยนะครับในการสร้างประชาธิปไตยของไทย ก็จะนำไปสู่ การมีประชาธิปไตยเร็วขึ้นนะครับก็ฝากไว้ 2 เรื่องนะครับ1คือเรื่องโหวตโน นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแสดงความต้องการของพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในอเมริกาให้รัฐบาลสหรัฐได้ทราบนะครับว่าอยากให้มีท่าทีอย่างไรนะครับซึ่งผมเชื่อว่า มีผลมากนะครับฝากไว้แค่นี้ครับผม